สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาต วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจาก คุณ ณัฐิยาบุญเจริญนะครับเป็นผู้อำนวยการคาร์ซัมย์ อะคาเดมี่ไทยแลนด์จำกัดนะครับเป็นบริษัทที่ ทำธุรกิจด้านยานยนต์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านยานยนต์ปกติไฮบริดแล้วก็ไฟฟ้าด้วย วันนี้พาคณะผู้บริหาร นะครับและทีมงาน มาเยี่ยมชมกิจการของวิทยาลัยของเราและเพื่อหาความร่วมมือกับวิทยาลัย นะครับทางด้านเทคโนโลยียานยนต์ มาดูความรู้สึกของท่านที่มาเยี่ยมวิทยาลัยเราแล้วมีความรู้สึกยังไง แล้วก็ชี้แจงเรื่องบริษัทของ คาร์ซัมย์ อะคาเดมี่ว่าทำงานเกี่ยวกับอะไร ติดตามผมมาครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐิยาบุญเจริญนะคะ ก็เป็นผู้อำนวยการบริหารสถาบันฝึกอบรมคาร์ซัมย์อะคาเดมี่ประเทศไทยนะคะคาร์ซัมย์อะคาเดมี่ประเทศไทยเนี่ยเราเป็นศูนย์ฝึกอบรมเกี่ยวกับ ยานยนต์นะคะ หลักสูตรที่ได้รับความนิยมของเรานะคะ ก็จะเป็นหลักสูตรการตรวจสภาพรถยนต์ใช้แล้ว แล้วก็การซ่อมบำรุงนะคะ ในอนาคตอันใกล้เราก็จะมีเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้า โดยเราก็ยังเน้นไปที่การตรวจสภาพรถยนต์ไฟฟ้า ความรู้ทั่วไปกับรถยนต์ไฟฟ้านะคะ ก็สามารถติดตาม ข้อมูลบริษัทเราได้ที่เพจFacebook นะคะคาร์ซัมย์อะคาเดมี่ไทยแลนด์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นโอกาสที่ดีเราได้มาเยี่ยมชมวิทยาลัยที่นี่นะคะ ให้การต้อนรับโดยดร.มนูญนะคะ ก็ค่อนข้างประทับใจมากนะคะกับ วิธีการจัดการเรียนการสอน การสอนในยุคปัจจุบันทำยังไงให้ตามอุตสาหกรรมทัน อาจารย์เขามีวิธีการวางโครงสร้าง วิธีการให้เด็กได้ล้อไปกับอุตสาหกรรมได้ทันนะคะเขามีหลากหลายกลยุทธ์หลากหลายวิธีน่าสนใจมาก ตัวอาจารย์มันประทับใจอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือตัวดร.มนูญเนี่ย ท่านเป็นคนที่ ตามทุกสิ่งอย่างอย่างใกล้ชิด และมีวิธีการที่เชื่อมั่นได้เลยนะคะว่าท่านไปเก็บเกี่ยวอะไรที่กำลังเป็นเทรนด์หรือเป็นความเคลื่อนไหวในอุตสาหกรรม ท่านจะสามารถนำมาถ่ายทอดและก็สอนให้กับนักเรียนในวิทยาลัยของท่าน ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะคะ คิดว่า ระบบการศึกษาหรือว่าแรงงานในสังคมไทยเนี่ยเราต้องการสิ่งนี้เป็นอย่างมากนะคะ ค่ะสำหรับ วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสทางคาร์ซัมย์ อะคาเดมี่ได้มาเยี่ยมได้มาชม อุปกรณ์หรือเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆก็คิดว่าอาจจะมีความร่วมมืออะไรกันบางอย่างเพื่อประโยชน์ที่เราจะกระจายไปสู่ชุมชนหรือว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ได้นะคะขอบคุณมากค่ะ